สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะพามาเล่นเกม Sugar Pop หรือเกมแคนดี้ของค่ายแบทซอฟกันนะคะ เกมนี้ก็เคยเล่นไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เรามาตั้งค่านะคะให้สูงสุดเลย ทุนของเราวันนี้ก็ 1,000 บาทเหมือนเดิมนะคะ สปริงกันเลยค่ะ อ้าวได้โบนัสไข่นะคะ ได้ดาวด้วยนะคะ ได้สีอะไรเอ่ย อ้าวยังบวกอยู่นะคะเพื่อนๆ ไข่สีอะไรเอ่ย สีชมพูนะคะ บวกนะคะ บวกอีกไหม บวกต่อนะคะเพื่อนๆ ยังบวกต่ออยู่นะคะ โอ้ยเกมนี้กลับมาก็ไม่เคยผิดหวังนะคะ บวกตลอดเลยนะคะ สปริงกันต่อค่ะ อ้าวได้โบนัสไข่อีกแล้วค่ะ เกมนี้มีโบนัสให้ลุ้นหลายอย่างนะคะเพื่อนๆ โบนัสไข่ โบนัสระเบิดนะคะ ได้สีส้มนะคะ บวกเท่าไหร่เอ่ย ได้ free spin ฟรี5ครั้ง บวกนะคะ นี่คือกำไรของเราเลยนะคะเนี่ย free spin ฟรีเนี่ย บวกอีกไหม รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ได้ดาวอาบน้ำนะคะ สปริงกันต่อนะคะ ได้ free spin อีกแล้วค่ะ free spin ฟรี5ครั้งนะคะ บวกไหม ไม่บวกเลยค่ะรอบนี้ รอบสุดท้ายนะคะ อ้าวบวกนะคะ บวกอยู่200บวกอีกนะคะ ขอดูกำไรก่อนนะคะ ตอนนี้ กำไรตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,600 นะคะ ขอตัวออกไปถอนก่อนดีกว่านะคะ ถ้าใครสนใจ อยากเล่นเกมก็สามารถแอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ